Super Mario Odyssey The Series EP สาม ให้เสียงภาษาไทยโดย Forget Video Production อะนั่นมันอะไรกันนะ อะนั่นมันยานของเจ้า Bowser นี่ ในที่สุดเราก็ตามเจ้า Bowser ทันแล้วนะ Cappy
เฮ้ยใครกันวะ นี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ยมาริโอ
ในที่สุด ฉันก็ไล่แกทันแล้วนะเจ้า Bowser
mario ฉันไม่มีเวลาว่างกับแกหรอกนะ ฉันอยู่กับงานแต่งงานอยู่รู้ไหมว่ามันยุ่งยากแค่ไหน
เรื่องไร้สาระของแก ฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะ
เออแกจะได้รับรู้ถึงความน่ากลัวของข้าเฮ้จงมาหลวงพิเศษ เข้ามาเลย
เอาละมาแกตายแน่เจ้า Bowser
เฮ้ยปาหมวกทำไมเอ้ย
ไอ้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 โอเค
จงแย่งมัน
ไอ้
เรียบร้อย
เอาละได้หมวกของมึงมาแล้ว โอ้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 
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
โอ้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 เอาละเจ้า Bowser เอาที่พี่ของฉันคืนมาไอ้โอเค
เอา เอาไปหนึ่ง
โอ้ยนี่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 ถอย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 
นี่นี่นี่ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้มันหมดแล้ว
นี่เอาไงดีวะโอ้ยเหี้ยทำไมมีหลายใบเลยวะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
โอ้ อะไรล่ะ อะไรล่ะแกปปี้มีประโยชน์นะเว้ย
เออโอเค เอาละเจ้า Bowser รอบนี้แกตายแน่ เอ้ยเอ้ย
เอ้ยมันโอ้ยมันเข้าผิดเอ้ยเอ้ย
โอ้ยเย้ยเอ้ยเอ้ยโอเคไอ้ไอ้
เฮ้ยไม่ได้แดก
เหี้ยไม่จอยกดยากโอ้โห
อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้โอ้ยวายวายอะไรเนี่ยมีหลายใบจังวายวายวายโอ้ยโอ้ย
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะมันเยอะมันเยอะ จัดการไม่ทันจัดการไม่ทันจัดการไม่ทันไม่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 ทันไม่ไม่โอ้ยไม่ทัน
เย้ยเย้ยวอกวอกวอกไม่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 
เออออกมาออกมาออกมา
โอเค
เออมา
เอาละถึงจุดจบของแกแล้วนะไปตายซะไอ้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 
โอ้ปวดหัว
อะไรกันมันจะไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
เอองุดหงิดงุดหงิด ปืนใหญ่โจมตี
เฮ้ยหนีแล้วแกปปี้ไปแล้ว
ดูสิว่าแกจะเสนอหน้ามาอีกไหม เจ้ามาริโอ้